พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม
ตการ มีพราหมณ์คนหนึ่ง เสียพ่อนะ พ่อก็อายุมากแล้ว แม้กันนั้นเนี่ย เมื่อพ่อจากไปก็มีความเศร้าโศกเสียใจมาก ก็อยากจะ ทำพิธี ส่งวิญญาณพ่อนะให้ได้ไปสวรรค์ ก็ได้ทราบว่า มี พระพุทธองค์นะ อยู่ พักอาศัยนะทรงประทับอยู่ใน ใกล้ๆที่นั้นนะ เขาไม่รู้จักพระพุทธเจ้าหรอกนะแต่ว่า รู้ว่าเป็น นักบวชที่ ผู้คนเคารพศรัทธามาก แล้วก็เชื่อพระองค์มีบุญบารมีมากพอนะที่จะ ช่วยให้พ่อเขาเนี่ย ให้วิญญาณพ่อเนี่ยได้ไปสวรรค์ ก็ไปทูลให้พระเจ้าเนี่ยช่วยส่งวิญญาณพ่อนะไป สวรรค์ด้วย พระพุทธองค์ก็ไม่ปฏิเสธนะ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ย ให้พราหมณ์คนเนี้ย ไปหาหม้อดินเผามาสองหม้อ หม้อหนึ่งใส่กรวดให้เต็มเลย อีกหม้อหนึ่งก็ใส่เนยนะ คนอินเดียนี่เขา กินเนยกันเป็น ธรรมดา เป็นอาหารประจำวันของเขาเนยใสเนยข้นเนี่ย ใส่ในหม้อแล้วก็ปิดปากหม้อดีแล้วก็ไปหย่อนลงน้ำ หย่อนเสร็จก็ ให้พราหมณ์เนี่ยทุบนะ ทุบหม้อให้แตก พราหมณ์ก็ทำตามที่พระเจ้าได้สั่ง แล้วก็ดีใจนะว่า นะ ช่วยพ่อให้ได้ไปสวรรค์ละเพราะว่า ธรรมเนียมของ ที่นั่นเวลานั้นเนี่ยนะ เขาก็มีธรรมเนียมประเภทว่าพอเผาศพเสร็จก็ ตีกะโหลกให้แตกนะ เพราะเชื่อว่าเนี่ยทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย ผู้ตาย นะจะได้ไปสวรรค์ นี่พระเจ้าก็ชี้ให้ดูนะพอหม้อถูกทุบแตกเนี่ย ไอ้กรวดเนี่ยที่อยู่ในหม้อมันก็ จมลงน้ำ ส่วนเนยนี่ก็ลอย นะ ลอยขึ้นมา แล้วพระเจ้าก็บอกพราหมณ์ว่าให้ไป หาพราหมณ์ที่มีชื่อนะผู้ทำพิธีเนี่ย มาช่วย มาทำให้กรวดเนี่ยมันลอย ขึ้นมาเหนือน้ำนะ แล้วก็ให้เนยเนี่ยมันจมลงไปในน้ำพราหมณ์ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่า กรวดนี่ก็ต้องจมน้ำสิส่วนเนยมันก็ต้องลอยน้ำ พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ย ก็เหมือนกันนั่นนะ คนที่ทำชั่วเนี่ยนะ วิญญาณก็ต้องนะไปสู่อบายนะสู่นรก ไม่มีใครที่จะฉุด ให้ขึ้นมา พ้นจากนรกหรือไปสวรรค์ได้ ส่วนคนที่ทำความดีเนี่ย เมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็ต้องนะไปสู่สุคติ ไม่มีใครนะจะฉุดให้ลง ไปสู่อบายหรือนรกได้ สรุปก็คือผู้เจ้านะนอกจากจะ ไม่ได้ทำตามคำขอของเขาแล้ว ก็ยังชี้ให้เขาเห็นว่า คนเรานี่จะ ไปอบายนะ หรือว่าไปสวรรค์ไปสู่สุคติเนี่ย หลังตายแล้วเนี่ยนะ มันไม่มีใครช่วยได้นะ มันอยู่ที่เจ้าตัวเอง ถ้าทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลนะตายไปแล้วก็ได้ไปสวรรค์ ถ้าทำชั่วตายไปแล้วก็ลงนรกนะ ไม่มีใครหรือคนใดเนี่ย จะช่วยให้ ไปสวรรค์ได้ถ้าหากว่า ทำกรรมชั่วไว้นะ ตั้งแต่ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ นะ อันนี้ก็รวมถึงว่าตอนใกล้จะตายนี่จิตเป็นอกุศลด้วยนะ ถ้าจิตเป็นอกุศลนี่ ก็ ไปอบายได้ โดยเฉพาะถ้าจิตสุดท้ายเนี่ยนะเป็นอกุศล อันนี้ถ้าสูงง่ายคือเป็นเรื่องของกรรมใครกรรมมันนะอันนี้ พระเจ้าก็ตรัสไว้แล้วเราก็สวดอยู่บ่อยๆนะ เรามีกรรมเป็นของตนนะ กรรมมีกรรมเป็นของตนก็หมายความว่า เราทำกรรมใดไว้ก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้น ถ้าทำกรรมดีก็ได้ผลคือความดี เช่นความสุข นะ ถ้าทำชั่วก็ได้ผลคือความทุกข์ นะแล้วก็ ต้องพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจนะ ไม่ต้องรอให้ไปนรกเมื่อตายแล้วนะ ไอตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับลงนรกนะ เพราะว่าจิตใจรุ่มร้อน ส่วนคนทำดีเนี่ยก็ไม่ต้องรอ ว่าตายแล้วถึงจะไปสวรรค์ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ เรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะ นรกมัน ก็อยู่ที่ใจนั่นแหละนะ ไม่ต้องรอหลังตายแล้ว พระเจ้าเรียกว่า มีนรกชนิดหนึ่งเรียกว่า ฉะผัสสายตนิกนรกนะ หมายถึงนรกทั้งหกที่เกิดจากผัสสะนะ ฉะนี่มันแปลว่าหกนะผัสสายตนิกนรกนรกที่เกิดจาก ผัสสะ และอายตนะ นะ ก็คือ ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง นะ แล้วเกิดจิตใจรุ่มร้อน หรือเพราะว่าไปทำชั่วมา แล้วถูกคนประณามด่าว่า นะ ต้องถูกจับคุกติดตาราง อันนี้ก็ เกิดความทุกข์ขึ้นมาในจิตใจ หรือแม้แต่ยังไม่โดน ถูกจับยังไม่มีใครร่วงรู้นะแต่ว่าจิตใจก็รุ่มร้อน นะ เพราะกลัว ว่าเขาจะจับได้ กลัวความผิดจะเปิดเผยนะ อันนี้ก็นรกแล้วนะ นรกอย่างนี้น่ากลัวกว่านะเพราะว่า เจอเองเห็นจริงนะ ไม่มีใครไม่ต้องใช้หลักฐาน มาพิสูจน์ว่า ชาติหน้ามีนรกหรือเปล่านะ ไอ้นรกข้างหน้านี่ไม่รู้นะแต่นรกในปัจจุบันเนี่ย ทุกคนก็รับรู้ได้ถ้าเกิดทำชั่วนะ อย่าว่าแต่ ทำชั่วทางกายวาจาเลยแค่นึกในใจนะ ก็ทุกข์แล้ว ไอ้นึกในใจนี่ไม่ได้หมายถึงแค่การ มุ่งร้ายทำร้ายหรือว่ามีจิตคิดพยาบาทนะ ถ้าวางใจไม่เป็นเนี่ย ไปคิดถึงเรื่องราวในอดีต นะที่ เลวร้ายย่ำแย่ นึกถึงความสูญเสีย เงินทอง ที่ถูกขโมย ทรัพย์สมบัติที่ถูกไฟเผาผลาญเพราะความผิดพลาดของคนบางคนเผลอเลอ นะ หรือว่า นึกถึงคำพูดคำด่านะที่บางคน เขาสาดใส่เรา โกรธแค้นเนี่ย อันนี้ก็นรกเหมือนกันนะ นรกเหมือนกันนรกมันไม่ได้เกิดจากการทำชั่วที่ไปเบียดเบียนเขา เท่านั้น วางจิตวางใจไม่ถูกนะ ก็ ทำให้จิตมันพลัดเข้าไปในนรกได้เหมือนกัน อันนี้อย่างที่บอกนะว่าเราทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นของตนนะ มีกรรมเป็นของตัวนะ ความหมายนึงคือว่าถ้าอยาก มีความสุขความเจริญหรือว่าตายแล้วได้ไปสวรรค์นะก็ต้องทำความดี ไม่มีใครจะมาช่วยให้ไปสวรรค์ได้ถ้าเกิดว่าเราทำชั่ว แต่เรื่องอุทิศบุญกุศลไปให้นี่ทำได้นะ คล้ายๆเป็นตัวเสริมตัวช่วย นะ อันนี้ทำได้นะทำความดีสร้างทำบุญถวายสังฆทานเพื่อให้ แล้วก็น้อมจิตอุทิศบุญกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับนะ อันนี้ช่วยได้อยู่ แต่ว่า ถ้าใครเนี่ยเขาไปอยู่ในนรกแล้วเนี่ย ลูกหลานจะทำดีสร้างบุญสร้างกุศล นะทำสังฆทาน ยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถจะฉุดให้ วิญญาณนะที่อยู่ในนรกเนี่ยมัน พ้นจากนรกได้นะ จนกว่า กรรมชั่วหรือวิบากนะมันจะหมดไป คราวนี้เนี่ย เรามีกรรมเป็นของตัวเนี่ยนะมันยังมีความหมายว่า เวลา ลูกนะ เกิดความทุกข์ พอไปทำชั่วนะ แม่เนี่ยอยากจะช่วยลูกยังไงเนี่ย แม่ก็ไม่สามารถจะรับเอาความทุกข์ของลูก หรือถ่ายเทความทุกข์ของลูกมาไว้ที่ตัวเองได้ แม่ก็อยากจะช่วยนะ เห็นลูกเนี่ยไปทำชั่วทำบาปมานะหรือว่า ไปติดยานะ ลูกนี่ก็เหมือนกับตกนรกนะทั้งเป็นละ แม่อยากจะถ่ายเอาความทุกข์ของเขา มา อยู่ที่ตัวแม่เอง นะเพราะความรักของแม่นี่นะไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ยอมทุกข์เพื่อลูกได้ แต่แม่อยากจะทำอย่างนั้นก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่ากรรมมันเป็น กรรมใครก็กรรมมันนะ ใครทำอะไรไปก็ต้องรับวิบากนั้น มันก็เหมือนกับว่า ลูกเนี่ยนะ กินอาหาร นะกินจนอ้วนเลย นะ แม่ก็ห่วงนะว่าถ้าลูกอ้วนนี่เดี๋ยว ลูกจะเป็นโรคหัวใจนะ เป็นเบาหวานเนี่ย เป็นโรคสารพัดนะ ลูกอยากจะเอาความอ้วนของลูกแม่อยากจะเอาความอ้วนของลูกมาไว้ที่ตัวแม่เนี่ย ทำได้ไหมมันทำไม่ได้นะ นี่ขนาดเรื่องที่มันเห็นชัดๆเนี่ย หรือว่าลูกติดยาเนี่ยนะติดยาจนผายผอมนะแล้วก็ ลงแดง นะ พอไม่ได้กินยาเข้าไปโอ้ลงแดง แม่นี่อยาก จะเอาความทุกข์ของลูกเนี่ยมาไว้ที่ตัวแม่ นะแม่ยอมลงแดงแทนลูกนะ เพื่อให้ลูกเนี่ยพ้นจากความทุกข์ แม่ก็ทำไม่ได้ จะเป็นไม่ใช่แม่จะเป็นพ่อหรือจะเป็นคนรักก็ตาม นะไม่สามารถจะ ถ่ายเทเอาความทุกข์นะของ คนที่ตัวเองรักเนี่ยมาไว้กับตัวได้แม้จะ อยากเพียงใดก็ตาม แต่ช่วยได้นะช่วยให้คลายความทุกข์ได้ เช่นแม่เห็นว่าลูกเนี่ย อ้วนน้ำหนักมากแล้วเนี่ย ก็อาจจะชักชวนลูกให้ออกกำลังกาย หรือว่าอาจจะทำอาหารที่มันมีไขมันน้อยให้ลูกกิน นะหรือพาลูกไปอยู่ในถิ่นที่นะมันไม่มี อาหาร ที่ มัน ผิดหลักอนามัยเนี่ยไปเย้ายวนลูกเนี่ยอันนี้ทำได้ช่วยได้ นะ ช่วยให้ความอ้วนนี้ลดลงได้ นะ แต่อยู่ที่เจ้าตัวนะ เจ้าตัวที่ยังกินแต่อาหารที่มันมีไขมันมีเนื้อนะมีน้ำตาลเนี่ย แม่ช่วยยังไงก็ มันไม่มีประโยชน์นะ ตราบใดที่ลูกยังไม่หยุดกินอาหารแบบนั้น ก็เหมือนกันตราบใดที่ลูกยังทำชั่วอยู่เนี่ยนะ ก็ต้องรับผลแห่ง บาปนั้นไป ไม่มีใครเนี่ยที่จะถ่ายเท รับเอานะความทุกข์ ของคนทำชั่วเนี่ย มาไว้กับตัวได้นะ ในตอนเดียวกันเนี่ยนะ ถ้าเกิด แม่ทำชั่วนะ ก็ไม่ได้แปลว่าลูกเนี่ยจะต้องรับกรรมของแม่นะ แม่ทำชั่วแม่ก็ต้องรับกรรมของแม่เองนะ อันนี้บางคนไปเข้าใจว่าเนี่ยถ้าเกิดพ่อแม่ทำชั่วแล้วนี่ลูกอาจจะรับกรรมนะ มัน ไม่มีใครจะ รับหรือว่าถ่ายเทเอากรรมชั่วของใครของคนอื่นมาไว้กับตัวได้ และขณะเดียวกันไอ้ความชั่วที่ใครบางคนทำเอาไว้มันก็ไม่สามารถจะ ถ่ายเทนะหรือว่าเผลอไปอยู่กับคนอื่นได้ นะใครทำชั่วคนนั้นก็ต้องรับกรรมเอง นะ แต่ว่า ถ้าหากว่า คนที่ทำชั่วนั้นเนี่ยนะเขาไม่ระมัดระวังเนี่ยนะ เช่นไป ทำร้ายคนอื่นนะ แล้วคนอื่นแก้แค้น ก็อาจจะแก้แค้นด้วยการจุดไฟเผา นะเผาทั้งบ้านเลย นะเพราะต้องการแก้แค้นคนที่เป็นพ่อหรือคนที่เป็นแม่ แต่มันก็เป็นไปได้นะที่ลูกอาจจะโดนลูกหลงไปด้วยนะ เช่นอยู่ในบ้านที่กำลังถูกไฟไหม้เนี่ย นะ พ่อก็ตายแม่ก็ตายลูกก็ตายนะเพราะว่า มีคนแก้แค้นนะ บางทีคนที่แก้แค้นนี่ก็เคยเป็นเพื่อนนะอาจจะค้ายาด้วยกันและถูกหักหลัง ก็แก้แค้นด้วยการจุดไฟเผาเอาระเบิด โยนลงไปในบ้านเนี่ย อันนี้คนที่ตายก็มีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก ลูกไม่รู้อิโนอิเน่นะแต่ว่าก็ตายไปด้วยนะ อันนี้เนี่ยนะมันก็เป็นไปได้ แต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าลูกเนี่ยรับกรรมแทนพ่อแม่ อันนี้เราพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็อาจจะพูดอย่างนั้นว่าเนี่ยลูกต้องพลอยรับกรรม ที่พ่อแม่ทำเอาไว้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ กรรมใครก็กรรมมันนะ เพียงแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยอาจจะเคยได้ทำอะไรไว้มาก่อนหรือเปล่านะจึงต้องมาพลอยรับกรรม ต้องพลอยเจอเหตุการณ์ เดียวกับพ่อแม่ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเพียงแค่การ เลือกตัดสินใจที่จะอยู่ในที่ที่เดียวกับ คนที่ทำชั่วเนี่ยมันก็พลอยจะโดนลูกหลงได้เหมือนกันนะ มันก็เหมือนกับพ่อแม่เนี่ยพาลูกมาอยู่ ในถิ่นที่มันมีมลภาวะนะ มีสารพิษเยอะนะ แล้วก็ลูกวันดีคืนดีก็เป็นมะเร็งเพราะว่าไอสารพิษ ที่สะสมในร่างกายที่เกิดจากอากาศบ้างเกิดจาก น้ำเป็นพิษบ้างเนี่ย อันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าการที่มาอยู่ในถิ่นที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ย มันก็ สามารถจะ ต้องรับโทษหรือว่าเกิดอันตรายได้ เพราะนั้นการที่ลูกเนี่ยมาอยู่กับพ่อแม่ซึ่งทำชั่วเนี่ยนะ บางทีไอ้ความ เหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่มันก็พลอยพลัดไปตกอยู่กับลูกด้วย แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะ อันนี้ก็เป็นแต่อย่าไปเข้าใจว่าเนี่ยความไอ้กรรมของพ่อแม่มันไปลงกับลูกนะ มันไม่ใช่หรอกนะ เรื่องกฎแห่งกรรมมัน มีความซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะนะ ซึ่งบางทีก็ต้อง อาศัย ความรู้ที่หยั่งลึกนะ พุทธเจ้าเคยตรัสว่าเนี่ยไอ้ผลแห่งกรรมเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องอจินไตยอจินไตยหมายความว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะ หยั่งรู้เข้าใจได้ด้วยเหตุผล นะอย่างเดียว ความรู้ของมนุษย์หรือว่าปัญญาของมนุษย์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะหยั่งรู้ไปได้ถึงเพราะว่า มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เช่นเดียวกับเรื่องกำเนิดโลกกำเนิดจักรวาลนะ แม้วันนี้จะมีความรู้มากมายนะเกี่ยวกับเรื่องกำเนิดจักรวาลแล้วแต่มันก็ยังมีข้อสงสัยมากมาย นะที่ มนุษย์เราก็พยายามที่จะหาคำตอบ แต่ว่าเรื่องแบบนี้นี่ บางที หาไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็เกิดคำถามมากขึ้นเจอคำตอบนี้ก็เจอคำถามอีกหลายคำถามตามมา มันอาจจะเป็นความรู้ที่ มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถจะรู้ได้ แม้จะมีวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะ ชื่อเป็นภาษาถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่าสิ่งที่เราไม่อาจรู้ได้ คนเขียนเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาพยายามอธิบายว่า อย่าไปคิดว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะให้คำตอบได้ทุกเรื่องมันจะมีบางเรื่องและอาจจะหลายเรื่องได้ด้วยก็ได้ที่ ไม่ว่าจะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์แค่ไหนก็หาคำตอบไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยการที่มนุษย์จะ เข้าใจ แต่นี่หมายถึงการเข้าใจด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลนะ แต่มันยังมีการเข้าใจ เข้าถึงความจริงได้ด้วยญาณนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องพ้นวิสัยที่วิทยาศาสตร์นะจะเข้าใจได้ นะ แม้กระทั่งความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยนะ จะให้ใช้เครื่องวัด อย่างไรเพื่อจะวัดความทุกข์ของมนุษย์ก็วัดยากนะ แม้กระทั่งสิ่งที่เป็นความรักนะความเมตตาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ วิทยาศาสตร์ก็เข้าใจได้ยากเพราะมันเป็นเรื่องนามธรรมนะ อันนี้เนี่ยนะให้เราเข้าใจนะว่า แม้ว่าเรื่องกรรมจะเป็นเรื่องยากนะที่จะเข้าใจ ให้ถ่องแท้ นะ แต่มันก็มี เป็นเรื่องที่ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องความบังเอิญนะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยกันทั้งสิ้น คนบางคน ทำดีแต่ทำไมตกนรกอันนี้ก็มีเหตุปัจจัยนะ อย่างเช่นนางมาริกาเทวีเนี่ย เป็นมเหสีพระเจ้าประเสนทิโกศล เป็นคนดี ชักชวนให้พระเจ้าประเสนทิโกศล นะ หันมาทำบุญทำทาน หันมา มีศรัทธาในพระรัตนตรัย นะแต่ไม่ถึงกับระดับพระเจ้าพิมพิสารนะพระเจ้าพิมพิสารนี่ ศรัทธามากจนกระทั่งเข้าถึงธรรมเป็น พระโสดาบันนะแต่ว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลนี่ยังไม่ จิตใจยังเหมือนปุถุชนยังมีความกลัวความหวาดระแวง แล้วก็มีความเหี้ยมโหดด้วยนะ ขนาดฆ่าเพื่อน นะซึ่งช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานานเพราะความระแวง ฆ่าเพื่อนแล้วก็ลูก อีก32คนของเพื่อนตายเกลี้ยงเลย นะ เสนาบดีชื่อพันธุละนะอันนี้เป็นเพื่อนสนิทมากเรียนมาด้วยกัน แต่โดนคนเป่าหูเนี่ยก็ ระแวงแล้วก็ฆ่า สุดท้ายก็ตายอย่างอนาถนะ อย่างไรก็ตามเนี่ย นางมริกาเทวีก็ช่วยให้พระเจ้าประเสนทิโกศลหันมาทำบุญนะสร้างกุศลได้เยอะทีเดียว และนางมริกาเทวีก็เป็นที่รักของพระเจ้าประเสนทิโกศลมากแต่ว่า เธอตายตั้งแต่ยังสาวนะอายุ20กว่า30กว่าก็ตายแล้ว ปรากฏว่าตายแล้วนี่ลงนรกนะ ลงนรก ลงนรกก็เพราะว่าก่อนจะตายเนี่ยนะ จิตใจเนี่ย นึกถึงความผิด ที่ได้ทำเอาไว้ เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆคือไปโกหกพระเจ้าประเสนทิโกศล ในเรื่องที่มันน่าอับอายนะ เป็นเรื่องที่น่าอับอาย นะ ก็พระเจ้าประเสนทิโกศลก็เห็นนะแต่ว่านางมาริกาเทวีก็ โกหกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่พระเจ้าประเสนทิโกศลเห็นพระเจ้าประเสนทิโกศลตาฝ้าฟางหรือว่า เห็นคลาดเคลื่อนไป พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เชื่อนะรอดตัวไป แต่ตอนนางจะตายเนี่ยไปนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้น แล้วก็รู้สึกจิตเศร้าหมองที่โกหกนะมุสาวาทปล่อยวางไม่ได้นะ ก็เพลินเป็นจิตสุดท้ายพอดีนะ อาสันนกรรมเนี่ยนะเป็นกรรมที่ให้ผลทันทีนะ ถ้าจิตเป็นอกุศล ก็ไปอบายทันที ถ้าจิตเป็นกุศลก็ไปสุคติทันทีเหมือนกัน แต่เนื่องจากนะจิตสุดท้ายหรืออาสันนกรรมของนางอเมริกาเทวีเนี่ย ไป หน่วงเหนียวอยู่กับสิ่งที่มันเป็นความเศร้าหมองอารมณ์ที่เศร้าหมองเนี่ย ก็เลยไปอบายเลย ลงนรก7 วันนะแต่ความดีที่ได้ทำเอาไว้นะก็หนุนส่งให้ ได้ หลุดจากนรกขึ้นสวรรค์ในที่สุด นั่นก็เป็นไปได้นะว่านะคนทำดีแล้วเนี่ยลงนรกนะ แต่นั่นเพราะว่า ไม่ใช่เพราะความดีที่ได้ทำแต่เพราะว่า จิตสุดท้ายเนี่ยนะ เป็นอกุศลพูดง่ายคือวางใจไม่เป็นนะ ทำจิตไม่ถูก ก็สามารถจะส่งผลได้เหมือนกัน กรรมทุกชนิดมีผลทั้งนั้นนะ กรรมบางอย่างให้ผลช้ากรรมบางอย่างให้ผลเร็วกรรมบางอย่างให้ผลทันที อาสันนกรรมที่ให้ผลทันทีนะ พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับ วัวที่มันถูกขังอยู่ในคอกหลายๆตัวเนี่ย จนแน่นเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดประตูคอกขึ้นมาเนี่ยวัวที่อยู่ใกล้ประตูมากที่สุดเนี่ยก็จะออกมาก่อน แม้จะเป็นวัวแก่ก็ตามก็จะออกมาก่อนนะ อันนี้ก็หมายความว่า กรรมที่ทำสุดท้ายเนี่ยหรือท้ายสุดเลยเนี่ย มันจะส่งผลก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยกรรมอื่นก็จะส่งผลตามมา ถ้าเปรียบก็เหมือนกับรถนะ รถที่ติดไฟแดงนะตรงสี่แยกเนี่ย ถ้าไฟแดงเปลี่ยนเป็นไฟเขียวเนี่ยไอ้คันที่อยู่ ใกล้สัญญาณไฟมากที่สุดเนี่ย มันก็จะออกก่อน ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยาน หรือว่ารถสามล้อตุกๆเนี่ยมันต้องออกมาก่อน นะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะ ไอ้รถคันหลังเนี่ยถ้าหากว่าเร็วกว่าก็จะแซงได้นะ เช่นรถเก๋ง นะรถมอเตอร์ไซค์ หรือว่า รถสิบล้อเนี่ยนะ มันเร็วกว่ารถจักรยานเร็วกว่ารถตุกๆมันก็แซงนะ กรรมก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะ เพราะนั้นเนี่ยก็จะไปแปลกใจนะเอ๊ะทำไม นะคนทำกรรมดีมาทั้งชีวิตเนี่ยทำไมตายแล้วลงนรกทำไมคนทำชั่ว มาตลอดนี่หรือทำชั่วเป็นอาจินทำไมตายแล้วไปสวรรค์ อันนี้มันมีเหตุนะ เหตุบางอย่างเราก็เข้าใจอธิบายได้แต่เหตุบางอย่างเราก็ ไม่สามารถจะหยั่งรู้ได้เพราะเราไม่มีใครรู้หรอกว่าตอนใครตายเนี่ย นะจิตสุดท้ายเขานึกถึงอะไรนะคนธรรมดาไม่รู้หรอกนะ จะใช้เหตุใช้ผลว่าทำดีแล้วต้องไปสวรรค์นะ อันนี้มันไม่แน่ มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะนะ ซึ่ง จิตของคนเราหรือการใช้เหตุใช้ผลคนเราเนี่ยมันไม่สามารถจะหยั่งรู้เข้าถึงได้ นะต่อเมื่อว่ามีจิตที่ หยั่งรู้ภายในเนี่ยนะ ก็ถึงจะเห็นนะอ๋อจิตสุดท้ายนี่เขาเป็นอกุศลนะเขาก็เลยไปไม่ดี ในเรื่องนี้เนี่ยนะก็มีเกร็ดนะ ตอนที่นางอเมริกาเทวีตายพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เศร้ามากเสียใจมาก อยากจะรู้ว่านางอเมริกาเทวีตายแล้วไปไหน ก็เลยไปเฝ้าพระพุทธเจ้า วันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าเนี่ยก็รู้ว่าถ้าตอบไปนะว่านางอเมริกาเทวีลงนรกเนี่ย นอกจากพระเจ้าปเสนทิโกศลจะเศร้าหมองเสียใจแล้ว ก็อาจจะเกิดความคลางแคลง ว่าทำไม ทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไมคนดีอย่างนางอเมริกาเทวีถึงลงนรก พระเจ้าตอบความจริงไปก็จะเกิดผลเสียแต่ถ้าโกหกก็ทำไม่ได้ นะก็เลย พอพระเจ้าปเสนทิโกศลมาเพื่อจะถามพระองค์ก็ดลบันดาลให้ พระเจ้าปเสนทิโกศลลืมถามนะ ลืมถามสนทนาเรื่องอื่นแทน กลับไป กลับวังก็เลยนึกขึ้นมาได้ ว่าไม่ได้ถามเรื่องนี้ วันรุ่งขึ้นก็ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอีก ตั้งใจว่าจะถามเรื่องนี้แหละนางอเมริกาเทวีตายแล้วไปไหน ก็ลืมอีกนะ เป็นอย่างนี้อยู่7 วัน 7 ครั้งนะ พอวันที่8เนี่ย พระพุทธเจ้านะทราบว่านางอเมริกาเทวีเนี่ยนะ ได้ขึ้นสวรรค์ละ คราวนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลมาถามพระเจ้าก็เลยตอบว่าเนี่ยตอนนี้ นางอเมริกาเทวีได้อยู่ในสวรรค์ละ พระเจ้าปเสนทิโกศลโอ้ดีใจมากปลาบปลื้ม นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะ เป็นเรื่องที่ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะว่า บางครั้งเนี่ยนะ การทำความดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ความดีมันจะส่งผลทันทีนะอาจจะใช้เวลา แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ส่งผล แต่ถ้าเกิดคนรู้ ไม่ละเอียดเพียงพอหรือว่ารู้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยก็จะเสียใจ อย่างเช่นถ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลรู้ว่านางอเมริกาเทวีตายแล้วลงนรกเนี่ยก็จะเสียใจ แล้วก็ไม่มีความศรัทธาในกรรม ศรัทธาในกรรมนี่มันสำคัญนะศรัทธาในกรรมคือศรัทธาหรือความเชื่อว่า ทำกรรมดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หรือศรัทธาว่าคนเราจะได้ดีหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามขึ้นอยู่การกระทำของตน ศรัทธานี่สำคัญนะ แต่ว่า มันก็ต้องอาศัยความเข้าใจด้วย ที่ถูกต้อง ถ้าเข้าใจไม่ถูกต้องนะครึ่งครึ่งกลางๆก็อาจจะ เกิดความเสื่อมศรัทธาได้ หรือว่ามองไม่รอบด้าน เช่นบางคนทำความดีมีความซื่อสัตย์สุจริต นะ แต่ทำไมงานการไม่ก้าวหน้าเจ้านายไม่เลื่อนชั้นไม่เลื่อนขั้นให้ ก็เลยเกิดความลังเลคลางแคลงใจว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี นะที่จริงมันไม่เกี่ยวกันนะ ไอ้กฎแห่งกรรมเป็นกฎธรรมชาติ ถ้าทำเดี๋ยวนั้นก็ได้เดี๋ยวนั้นเลยคือความสุขใจ นะส่วนทำแล้วเนี่ยคนจะเห็นหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องของคนอื่นเขา ทำแล้วเจ้านายจะเห็นหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขาอันนี้เป็นเรื่อง ทางโลกก็ว่าได้ ก็เหมือนกับที่เคยเปรียบเทียบว่าปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงอันนี้เป็นกฎธรรมชาติ ปลูกมะม่วงแล้วได้ทุเรียนเป็นไปไม่ได้นะ แต่ปลูกมะม่วงได้มะม่วงก็ไม่แปลว่าปลูกมะม่วงแล้วจะรวย ไอ้จะรวยหรือไม่นี่มันขึ้นอยู่กับราคาตลาดมันขึ้นอยู่กับตลาดราคามะม่วงในตลาดเวลานั้น ไอ้เรื่องราคามะม่วงเป็นเรื่องของสมมุติเป็นเรื่องของสังคมนะเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ทางสังคม นะอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะกำหนดราคาไหมว่ามะม่วงต้องราคาเท่านี้ หรือขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ย ให้เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของ กลไกตลาด ถ้าปล่อยให้ราคาถูกกำหนดโดยกลไกตลาดเนี่ยถ้ามะม่วงเยอะราคาก็ตกถ้ามะม่วงน้อยราคาก็ขึ้น นะ อันนี้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลปล่อยให้ราคามะม่วงเป็นเรื่องกลไกตลาดเนี่ยปลูกมะม่วงก็อาจจะจนได้นะถ้าเกิดว่ามะม่วงล้นตลาด นะเว้นแต่ว่ารัฐบาลกำหนดราคามะม่วงว่าลูกหนึ่งราคา100ปลูกมะม่วงเยอะก็รวย นะใครปลูกน้อยก็รวยน้อยใครปลูกมากก็รวยมากเพราะรัฐบาลกำหนดราคา นะ ซื้อทุกลูกนะลูกละ100นะ อันนี้เป็นเรื่องของสังคมนะไม่ใช่เรื่องกฎธรรมชาติ นะงั้นทำดีก็ต้องได้ดีนะแต่ทำดีแล้วไม่ได้แปลว่า จะรวยหรือว่าจะมีคนยกย่องนับหน้าถือตาอันนี้เป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องค่านิยม นะต้องแยกกันนะ เอาละก็พูดกันเท่านี้ พ่อก็เตรียมลาศีล